กองเรือที่หนึ่งสาธารณรัฐเกาหลีใต้
เจ้าคือผู้บัญชาการฐานทัพเรือนี้สินะ
ครับ ผมพลเรือโทชเวแจงซอง ผู้บัญชาการกองเรือที่หนึ่งครับ เป็นเกียรติของกระผมอย่างยิ่งที่ได้พบฝ่าบาท ที่จริงแล้วหลานสาวของผมได้หายจากโรคร้าย หลังจากที่ได้กินพืชผลที่ได้รับพรจากเทพีเดเมลา ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณฝ่าบาทมากเลยครับ หากไม่มีฝ่าบาทแล้วก็หลานสาวของผมคงต้องแย่แน่ๆ
หากเจ้ารู้สึกซาบซึ้งแล้วก็จงขอบคุณท่านเดเมราเถอะ พวกเจ้าน่ะไม่ต่างอะไรจากประชาชนของข้าหรอก
<laughs> ช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ยินแบบนั้นครับฝ่าบาท ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เชิญตามมาทางนี้ได้เลยครับ ก่อนที่จะสรุปแผนการปฏิบัติการในครั้งนี้ ผมจะขอแนะนำกองทัพพันธมิตรให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อนครับ
พวกนั้นคือกองทัพอเมริกางั้นเหรอ
ครับ ผมได้ยินมาว่าเขาบินตรงดิ่งจากสนามบินมาที่นี่เลย การที่พวกเขาส่งหน่วยพิเศษมาแบบนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆ
คนคนนั้นมันเลเน่าเชอร์แมนไม่ใช่เหรอ จอมเวทจากหอคอยเวทมนต์อเมริกากันเหรอ เป็นเรื่องจริงสินะเนี่ย ทำไมคนระดับเขาถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะ เฮ้อแม้กระทั่งในเกาหลีเองก็ด้วยสินะ ดูเหมือนว่าข้าคนนี้จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังซะจริงๆ ฮันเตอร์ประจำประเทศเกาหลี นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับทุกคน ฉันถูกอัญเชิญมาเพื่อปราบเกตในครั้งนี้ เรียกฉันว่าจอมเวทเลเน่าเชอมะ ฮะ เฮ้ย fuck
จะชิบหายแล้ว
นายท่านครับทำไมมาถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ตรงหน้าท่านนะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านนะ
ใจเย็นๆก่อน ถ้าหากเจ้านั่นมันรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วก็ ป่านนี้มันคงเอาดาบฟันหัวเจ้าหลุดออกจากบ่าไปแล้ว ตอนนี้เจ้าน่ะ ยังไม่ถูกมันจับได้ จงเชื่อมั่นในพลังของแหวนที่ข้ามอบให้กับเจ้าเซ่
โอ้จริงด้วยสินายท่านปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี่ฉลาดสุดๆไปเลย ใช่แล้วตราบใดที่เรามีแหวนวงนี้อยู่เราก็จะสามารถซ่อนพลังปีศาจได้แบบนี้ไม่มีทางถูกจับได้แน่ นายท่านครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นๆก่อน ตอนนี้มันก็แค่เปิดเผยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเจ้านั่นให้เห็นก็เท่านั้น และรีบออกจากชายคนนั้นซะ เร็วเข้า
ถ้าหากพวกเราทำแบบนั้นแล้วก็เขาก็จะคิดว่าพวกเราน่าสงสัยน่ะสิครับ
ฮะเฮ้ย แกทำอะไรของแก นี่แกบ้าไปแล้วหรือไง
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับฝ่าบาทถึงแม้ว่าฝ่าบาทจะมาจากประเทศอันไกลโพ้นแต่ชื่อเสียงและบารมีของฝ่าบาทนั้นนับได้ว่าเป็นที่เลื่องลือจริงๆเพราะผมหวังอย่างยิ่งที่จะได้เห็นผลงานของท่านนะครับไม่ไม่ไม่ห้ามจับมือเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าถูกจับได้แน่ ข้าเองก็หวังว่าจอมเวทแห่งหอคอยอย่างเจ้าจะทำหน้าที่ดีๆเช่นกันนะ เจ้านั่นพอใจหรือเปล่า จบแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย เพราะพวกเรารีบเพ่นออกจากที่นี่กันเถอะครับ ผมคิดว่าท่านเองก็คงจะเห็นด้วยเหมือนกันกับผม
ไม่ เรื่องนั้นมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว พวกเราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเข้าไปในเกตนั่น
เวนเอ้ยนี่เราต้องร่วมมือกับไอปีศาจนี่ต่อไปจริงๆเหรอเนี่ย
ฝ่าบาทเนี่ยก็นะ สั่งให้ผู้หญิงอย่างเราห้ามขึ้นเรือซะงั้น ฮะ ฮันเตอร์กูเดซองเหรอ ฮันเตอร์กูเดซองคะ
โอ้ ผู้ช่วยฮันฮาริเองเหรอครับ
ทำไมฮันเตอร์อย่างคุณถึงต้องมาขนกระเป๋าด้วยล่ะคะ นั่นมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สมาคมไม่ใช่เหรอ
ผมก็แค่อยากทำนะครับ
ตอนนี้คุณเป็นอัศวินฝึกหัดแล้วนะคะ ฝ่าบาทเองก็ไม่เคยสั่งให้ฮันเตอร์มาทำอะไรแบบนี้เลยด้วย
ผมคิดว่าตัวเองไม่สมควรที่จะถูกปฏิบัติแบบนั้น เพียงเพราะว่าตัวเองถือค้อนขึ้นมาได้นิดๆหน่อยๆ ก็แค่นั้นเองครับ
นั่นมันไม่จริงเลยค่ะ แม้แต่ฉันเองก็ยังขยับมันออกไม่ได้เลยสักนิดเดียวในบรรดาผู้เข้าร่วมกว่า 1,000 คน มีเพียงแค่ฮันเตอร์กูไดซองเท่านั้นนะคะที่ทำได้ หรือก็คือคุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยเทพธิดายังไงล่ะคะ
เอ๊ะ ผมเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ไอ้ถ้าเป็นฝ่าบาทแล้วก็ฝ่าบาทจะต้องพูดแบบนี้แน่นอนค่ะ คนชั้นต่ำอย่างเจ้ากล้าได้ยังไง มาสงสัยในการตัดสินใจของกษัตริย์ผู้นี้
อ๋อ
เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสงสัยในเจตนาของท่านเทพธิดากันนะฮะ
ผู้ช่วยฮัน
เงียบไปซะ
เออ
เพราะเจ้าปล่อยให้ตัวเองสบายใจเกินไป ถึงได้มีเวลามามัวแต่คิดเรื่องพันนี้ยังไงล่ะอ้ายเจ้านี่ใช้ไม่ได้เลยนะ
ฮะ
จากนี้ไปเจ้าจงฝึกโดยที่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนซะนะ
ผู้ช่วยฮันคือว่า เออ
ฮะ เขาอยู่ข้างหลังฉันใช่ไหมคะ
อือหือ
นี่
ฮะ
ข้าไม่เคยเห็นการกระทำที่หยาบคายเช่นนี้มาก่อนเลย การกระทำของคนต่ำต้อยที่เอาแต่มโนไปต่างๆนานารวมถึงเลียนแบบกษัตริย์ผู้นี้เฮ้ย
ฮะขอโทษค่ะ ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยนะคะ เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย คนอย่างเจ้านี่ถูกรับเลือกมาได้ยังไงกันนะ
เอ๊ะ รับเลือกอะไรเหรอคะ
เฮ้ย เทพีแห่งท้องทะเลและมหาสมุทร ท่านโพมาบอกว่าท่านตั้งใจจะให้เจ้ามาเป็นนักบุญของท่านนะสิ
ฮะ
เพราะงั้นเจ้าจะต้องเข้าร่วมการสำรวจในครั้งนี้ด้วย
เฮ้ มีบางอย่างแปลกๆ ทำไมเขาถึงมองเราด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ ฮะไหนบอกว่าจะให้ฉันเป็นนักบุญไม่ใช่เหรอคะ ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
ฮะ ฮันฮาริเหรอ
ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยค่ะ
ถ้าหากให้ผู้หญิงขึ้นเรือไปด้วย มันจะเป็นการนำพาโชคร้ายมาสู่พวกเรา แต่ในทางกลับกันแล้ว มันก็มีวิธีที่หลีกเลี่ยงความโชคร้ายในกรณีที่ต้องให้ผู้หญิงขึ้นเรือมาด้วยเช่นกัน อย่าบอกนะว่า แม่ย่านางเรือยังไงล่ะ
ใครก็ได้ช่วยฉันที นี่มันไม่ใช่แล้ว ถึงฉันจะบอกว่าอาสาทำก็เถอะ แต่ว่ามันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ซูโฮ นี่พี่เองนะ ซูโฮ
เฮ้ย
ผมขอโทษนะครับพี่
ไอ้น้องชายจอมทรยศ นี่คุณรุ่นน้อง คุณฮันเตอร์ทั้งหลายคะ ใครก็ได้ช่วยฉันที ไม่มีใครฟังฉันเลยเหรอ ช่วยฉันด้วย
เออ ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะโดนไปด้วยอีกคน
ช่วยด้วย ไม่นะ ฮะ
ออกเรือได้
ฮ่า ช่วยฉันด้วย
ต้นหนเรือพายุไต้ฝุ่นกำลังใกล้เข้ามาแล้วความเร็วตอนนี้อยู่ที่ 64.5 เมตรต่อวินาที
ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยฉันดี ขอร้องล่ะ ช่วยฉันด้วย
นี่เสียงดังเกินไปแล้ว
ฟาบาท
ไม่เห็นหรือไงว่าพวกปลามันหนีไปกันหมดแล้วน่ะ
นี่ฟาบาทคะตกปลาอย่างสบายใจแต่ที่มาชัดเอาไว้แบบนี้เหรอคะ
ชิที่พวกปลามันกลัวก็เพราะเจ้าแท้ๆเลย
เรือมันกำลังเล่นอยู่แบบนี้มันจะไปตกปลาได้ไงกันล่ะคะ
หืมเฮ้ย กัปตันเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ข้าบอกไปหรือยัง
ครับ ผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับฝ่าบาท
เจ้าแห่งทะเลผู้เมตตาโปรดปรากฏตัวออกมาต่อหน้าเหล่าผู้ที่กล้าย่างกายเข้ามาในดินแดนของท่านด้วยเถิด ฮะนั่นมันอะไรนะนี่พวกนายเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าอะนี่มันคือทะเลเหรอนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นคลื่นแบบนี้
ไลออนฮาร์ทผู้ชี้ทางแห่งแสงสว่างอันเป็นที่รักของข้า ผู้พิทักษ์แห่งวิหารศักดิ์สิทธิ์
ท่านโพมา เทพีแห่งท้องทะเลและมหาสมุทร
อ๋อ
ช่างเป็นทะเลที่น่ารังเกียจเสียจริง ข้าสัมผัสถึงพลังศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าของโลกนี้ไม่ได้เลย แม้แต่เรือนั่นเองก็ไม่มีใบเรือเลยด้วยซ้ำ พวกโง่เขลาเหล่านี้ไม่เข้าใจในความสง่างามของท้องทะเลเอาซะเลย
พวกเขายังไม่ได้รับการชี้นำและสั่งสอนจากท้องทะเลนะครับเพราะงั้นโปรดคุ้มครองและช่วยเหลือสถานที่แห่งนี้ด้วย
<laughs> ไม่มีเหตุผลอะไรที่ข้าจะต้องช่วยเหลือคนที่ไม่ใช่แม้แต่ผู้ศรัทธาของข้า มีเพียงแค่ความกลัวและความเคารพเท่านั้นที่จะได้รับความเมตตา
ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมท่านโพมาถึงเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นนักบุญของท่านล่ะครับ
เฮ้ย ฉลามยักษ์
<laughs> ถึงแม้ว่าจะโน้มน้าวเพโทสยากหน่อย แต่มันก็คุ้มค่าอยู่ดี เด็กคนนี้น่ะเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติในการเป็นภาชนะรองรับพลังศักดิ์สิทธิ์
เอ๊ะ
ฮะ
แน่นอนว่ามันไม่มากเท่าเจ้าอยู่แล้ว เพราะตัวของเจ้าอยู่นอกเหนือมาตรฐาน จึงสามารถบรรจุพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเอาไว้ได้
ข้าไม่นึกเลยว่าจะกลายเป็นแบบนี้คงจะเรียกว่าโชคดีได้สินะครับ
ก็เพราะว่านี่คือพร จะให้เรียกว่าโชคร้ายได้ยังไงกัน
แต่สำหรับผู้ที่ขาดความศรัทธาและไม่เป็นที่รักของทวยเทพแล้วมันอาจจะกลายเป็นยาพิษก็ได้นะครับ
ข้าเชื่อว่าผู้ชี้ทางแสงสว่างของข้าจะต้องหาทางแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน
ฮะความศรัทธายาพิษพูดเรื่องอะไรกันน่ะ
ฮันฮารินักบุญคนใหม่ของข้า
อะฉันเหรอคะ
ข้าจะมอบพรคุ้มครองให้กับเจ้ารวมถึงมอบพรแห่งวารีและพลังที่สามารถคุมคลื่นได้จงยอมรับสิ่งนี้ด้วยความปิติยินดีพร้อมกับอุทิศจิตวิญญาณเพื่อนำคำสอนของข้าไปเผยแพร่ให้เป็นที่ประจักษ์ซะ
โอ้ค่ะได้เลยค่ะแล้วท่านจะช่วยปล่อยฉันไปใช่ไหมคะ
ตราบใดที่นักบุญของข้าเป็นผู้เสียสละจะไม่มีคลื่นใดสามารถอับปางเรือลำนั้นลงได้
เฮ้ ละล้อเล่นกันใช่ไหม
พายุไต้ฝุ่นกำลังเข้ามาแล้วความสูงของคลื่นตอนนี้อยู่ที่10 เมตร รีบเข้าไปในห้องโดยสารเร็วคลื่นกำลังซัดเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังศรัทธาไม่มากพอนะ
ฝ่าบาท
แต่ถึงกระนั้นท่านโพมาก็ยังมีความสนใจในตัวเจ้าเพราะงั้นท่านก็คงจะยกโทษให้กับความไร้ศรัทธาของเจ้าอยู่แล้วล่ะนะ
ฝ่าบาทคะยกโทษให้ฉันด้วยจะผิดไปแล้วพวกงั้นจะพาฉันออกไปจากตรงนี้ที
อย่าห่วงไปเลย
ฮะ
ปล่อยให้ท้องทะเลเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าไปซะ ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติจะโอบกอดเจ้าเอาไว้เอง
ฝ่าบาทตอนนี้ฉันยังไม่อยากตายเลยค่ะ
เจ้าไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอ
เอ๊ะ
ทั้งที่ลมพายุจะรุนแรงขนาดนี้แต่คลื่นทะเลกลับซัดเข้ามาไม่ถึงตัวเจ้าเลย
พอเราลองมาคิดในสิ่งที่ฝ่าบาทพูดดีๆตอนนี้ตัวเรือเองก็ไม่โคลงเคลงแล้วด้วย คลื่นที่อยู่รอบเรือมันหายไปงั้นเหรอ
ท่านโพมานะใช้นักบุญหญิงเป็นสื่อกลางของตัวเองในการทำให้คลื่นที่อยู่รอบๆเรือสงบลง
จะจริงเหรอคะ
หากไม่มีผู้ใดศรัทธาในตัวท่านแล้วก็ท่านก็จะใช้นักบุญหญิงเป็นสื่อกลางแทนยังไงล่ะ
อ๋อนั่นเองเหรอคะนี่คือเหตุผลที่ฝ่าบาทมัดเราเอาไว้ตั้งแต่แรกสินะ อะเชือกมันโอ้ย
หืม
เฮ้ ค่ะขอโทษค่ะฉันจะเอาตัวเองกลับไปผูกกับเสาเรือเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เฮ้ยฉันเกลียดทะเลที่สุดเลย
สุดท้ายแล้วด้วยความช่วยเหลือจากลีออน เธอก็ถูกจับมัดเป็นแม่ย่านางเรือเหมือนเดิมอีกครั้ง ในเวลาต่อมา ณ เรือรบสหรัฐคลาสอาลีเบิร์ก
เฮ้ย เมื่อกี้นี้ผมนึกว่าเรือจะอับปางซะแล้ว แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติแล้วล่ะครับ
ใช่แล้ว เจ้านั่นใช้พลังแห่งท้องทะเลและมหาสมุทรทำให้ตอนนี้เรือทุกลำได้รับการคุ้มครองโดยสมบูรณ์แล้ว และจะไม่มีทางจม แม้จะโดนพายุซัดก็ตาม
โอ้ งั้นเหรอครับ พรคุ้มครองพวกนี้มันเข้ากับพลังปีศาจด้วยงั้นเหรอ ประกาศจากเรืออาลีเบิร์ก พวกเรามีข่าวร้ายมาแจ้งทุกท่านเฮ้อดูเหมือนว่าเรือพิฆาตคลาสมูราซาเมะที่ออกจากซาเซโบ จะถูกคลื่นลมพายุซัดจนได้รับความเสียหาย ขณะนี้พวกเรากำลังทำการกู้เรืออยู่ พลังของพวกเราถึงลดไป3 ส่วนก่อนที่จะเริ่มซะอีกครับ
จงสนใจแต่เรื่องเกตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือเรื่องที่สำคัญมากและมากที่สุด
ครับนายท่าน พวกเราจะใช้เรือพิฆาตคลาสควังแกโถในการดำเนินการปฏิบัติการต่อไป หลังจากนี้ทีมจู่โจมของพวกเราจะทำการเข้าไปด้านใน ตอนนี้เรือกำลังแล่นเข้าไปในเกตแล้ว เอาละเข้าไปในเกตได้เลย เริ่มต้นปฏิบัติการได้
กิลเพนเทออน ทุกคนเตรียมตัว
ฮ่า อ่า
เฮ้ย ข้างหน้านั่นมัน
ฮะ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน